สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพิเศษ วิเคราะห์อภิปรายไม่ไว้วางใจศึกซักฟอกระลอกใหม่นะคะ ซึ่งคุณวราวิช ฉิมมณีและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ วันนี้ตลอดทั้งวันที่เราติดตามดูเหมือนเนื้อหาจะเข้มข้นมากกว่าเมื่อวานนี้เยอะทีเดียวนะคะคุณวราวิชโดยเฉพาะการอภิปรายเรื่องความพร้อมของการจัดหาวัคซีนโควิด -19 เป็นข้อสังเกตว่าทำไมประเทศไทยถึงยังไม่ได้วัคซีนนะคะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเรื่องของการใช้มาตรา 44 ยุติการพัฒนาโครงการเหมืองทองอัคราและที่กำลังอภิปรายกันอยู่ในเวลานี้ก็คือปัญหาการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ
ครับสายสีเขียวนี่เป้าหมายของฝ่ายค้านก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับโดยเฉพาะการต่ออายุสัญญาสัมปทานถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชนหรือไม่โดยและอีกเรื่องหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับที่ก่อนหน้านี้ล้มประมูลไปแล้วก็อาจจะโยงไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วติดตามเรื่องนี้อยู่ที่อาคารรัฐสภานะครับคุณอุรชัยครับ
ครับทั้งสองท่านครับจริงๆเรื่องของรถไฟฟ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่คือถ้าว่ากันตามเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเส้นทางเดินรถก็จำกัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลบางจังหวัดเพียงแต่ว่างบประมาณที่นำมาใช้สนับสนุนโครงการรถไฟฟ้าแน่นอนว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งประเทศแน่นอนครับ เนื้อหาอภิปรายของสสยุทธพงศ์จรัสเสถียรจากพรรคเพื่อไทยกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นการตั้งประเด็นกล่าวหาว่าอาจผิดกฎหมายร่วมทุนนะครับอาจขัดมติคณะรัฐมนตรีและอาจเอื้อประโยชน์ให้ BTS และกระบวนการเหล่านี้ยังนำไปสู่อัตราค่าโดยสารที่เพิ่มขึ้นครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวมีสัญญาแตกต่างกันในแต่ละช่วงนะครับอาจมีปัญหาการบูรณาการที่ขาดเอกภาพอาจทำให้ล่าช้าไปอีก3ปีจึงหารือออกคำสั่งคสช.ตามมาตรา 44 เพื่อบริหารจัดการโครงการสายสีเขียวทั้ง3ช่วงให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนในเรื่องของราคาพร้อมทั้งปฏิเสธข้อกล่าวหาเอื้อประโยชน์ให้เอกชนรายเดียวครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูสัญญาสัมปทานเดิม โครงการสายหลักที่ทำกันไว้เมื่อปี 2535 กำหนดว่าหากกทม.จะให้มีการดำเนินการสายทางเพิ่มเติมในระหว่างอายุของสัญญา หรือขยายเส้นทางของระบบบริษัทมีสิทธิเป็นรายแรกที่จะเจรจากับกทม.ก่อน ดังนั้นหากไม่เจรจากับเอกชนรายเดิมรัฐอาจจะถูกเอกชนฟ้องร้องภายหลังว่าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาได้นะครับ
ในคำสั่งคสช.มีสาระสำคัญข้อตกลงคุณธรรมและการกำหนดราคาเหมาะสมไม่เป็นภาระของประชาชนซึ่งการดำเนินการยังอยู่ในขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีนะครับหลังจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลกรุงเทพมหานครลุกขึ้นชี้แจงใช้เวลาไปไม่น้อยนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับค่าโดยสารของรถไฟฟ้าครับ
เรื่องของมีการพูดเหมือนกันว่า ทำไม BTS เดินของตัวเองถูกทำไมมาเดินที่นี่แพง เขาไปจับตัวเลขมาจาก BTS Gift ก็คือกองทุน ที่เขาไปออกกองทุนตอนไปออกกองทุนเนี่ยเขาไปกำหนดว่า จะกำหนดค่าโดยสารเท่านั้นเท่านี้แล้วค่าใช้จ่ายในการเดินรถเท่านั้นนี้เขาไม่ได้คิดค่ารางเพราะฉะนั้นค่าเดินรถของเขาเนี่ยถูก แต่ในส่วนต่อขยายเนี่ยต้องแพงเพราะว่าจะต้องเช่ารถด้วยอย่างที่ผมเรียนแล้วนั่นคือค่าโดยสารที่ ค่าจ้างเดินรถจึงต่างกันค่าโดยสารกับต่างชาติเนี่ย เวลาท่านเทียบเนี่ยถ้าจะให้ประชาชนเราเข้าใจแล้วก็เป็นความรู้ในอนาคต เราจะได้ไปไล่ นายทุนทั้งหลายได้ถูก นะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างใครเรียนยืนยัน นะครับถ้าไปดูค่าโดยสารเฉยๆสีน้ำเงินเนี่ย นะครับ บางทีก็ดูต่ำ สายสีน้ำเงินคือที่เขาเก็บกันจริงในโลกนี้นะครับมันก็ดูต่ำแต่ไอ้สีเนี่ยคือรัฐเขาจ่ายให้ทั้งนั้นเขาซับซิไดให้ทั้งนั้น ของเราไม่มี
หลังจากนี้นะครับคุณยุทธพงศ์ยังเตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญด้วยข้อสงสัยว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้เริ่มขึ้นเร็วกว่าเมื่อวานประมาณ1ชั่วโมงนะครับและมีข้อเสนอจากประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ว่าอาจจะต้องอภิปรายถึงประมาณตีหนึ่งเพื่อรักษาความเป็นไปได้ให้การอภิปรายสิ้นสุดลงในวันศุกร์ตามกำหนดเดิม แต่ก็ยังได้เห็นภาพของการประท้วงเกิดขึ้นในบางช่วงนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีเนื้อหาอภิปรายกล่าวถึงหรือว่าพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยผู้ที่จับตาในประเด็นนี้เป็นพิเศษยังเป็นสสไพบูลย์นิติตะวันและสสศิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐครับคุณณัฐฐาคุณวราวิทย์ครับ
ครับคุณอุรชัยครับผมเห็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเตรียมข้อมูลมาตอบคำถามเรื่องการต่ออายุสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยแน่นปึกนะมีข้อสังเกตอะไรในทางการเมืองไหมครับ
ครับ เก่งข้อสอบแม่นมากนะครับเพื่อนๆผมบางคนเนี่ยพูดคุยกันในเรื่องการเมืองบอกว่าถ้าเก่งแม่นขนาดนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยน่าจะติดได้ไม่ยากนะครับคือจริงๆในช่วงของการเตรียมความพร้อมก่อนหน้านี้สักช่วงสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยอาจจะมีข้อมูลประเภทที่ว่าพรรคฝ่ายค้านทำข้อสอบรั่วหรือไม่หรือว่าประเด็นของประเด็นอภิปรายของฝ่ายค้านมีการรู้ถึงหูรัฐบาลมากน้อยขนาดไหนก็มีความเป็นไปได้ว่า การเก่งนี้อาจจะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการเตรียมความพร้อมของทีมงานของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับอย่าลืมว่าเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วช่วงสุดสัปดาห์เขามีการติวเข้มรัฐมนตรีทั้ง 9 คนไปติวไปซักซ้อมประเด็นในการอภิปรายเพื่อที่จะชี้แจงด้วยแต่อีกประเด็นหนึ่งในทางการเมืองที่ลืมไม่ได้คือข้อกล่าวหาว่ามีการซื้อขายโพยข้อสอบหรือไม่ซึ่งนี่เป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าการอภิปรายแน่นอนว่ามีคนออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้วนะครับคนที่ปฏิเสธไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเป็นผู้ออกมาปฏิเสธเองครับ
ครับมาแล้วครับขอบคุณคุณอุรชัยนะครับรายงานมาจากอาคารรัฐสภานะครับและช่วงนี้มี
ค่ะ